กลับมากันอีกครั้งนะเพราะว่ารายการKooNAok CashGameMing นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม เอส โฟร์ นะฮะ ถึงเกม เอส โฟร์ จะไม่ค่อยดังอะไรมากมายนะฮะ แป๊บนะฮะ ผมขอดูเลยอ๋อ พิมพ์กันใน Google เลยนะฮะว่า P F P S นะ เดี๋ยวผมให้เว็บไว้ใต้ description นะฮะ แล้วก็เข้าเว็บ P P S ไปเลยนะ แล้วก็ แล้วก็มันจะมีอยู่สามเกมใช่ไหมครับ นี่ครับ เอส โฟร์ Legend นะฮะ ใช่ปะ Legend หรือ Legend Legend หรือช่างมาเถอะครับ แล้วก็คุณก็ กดดาวน์โหลดไปเลยครับ นี่ครับโหลดแบบ ละ Deletion Download กด Deletion Download ไปเลยนะฮะ แล้วก็กด โอเค ก็เลือกที่เก็บไว้นะฮะ แล้วก็ start download ไปเลยนะ แต่ผมโหลดแล้วครับ โหลดสักไม่นานหรอกครับ ผมสัก สิบ สิบสอง หรือน้อยกว่าสิบนาทีเนี่ยแหละครับ แล้วก็กด ไดดีไปครับ เลือกได ผมเซฟไว้ที่ไดดีนะฮะจะติดตั้ง โอเคนะฮะ อยู่ในลิส อยู่นะฮะ Set up เอส โฟร์ นี่ครับ จะเป็น อ้าวหายไปไหน เอส โฟร์ Legend นะ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ของผมชักแหลกๆหน่อยนะฮะ นี่ครับ มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ เราโหลดไปเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน ตอนมันโหลดเสร็จ นะ เกากัน
Dig up diamonds and craft those diamonds and make some armor.
นะ อ่ะ
Get it, baby, go and forge that like you so
เออ นี่ครับโหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าตาติดตั้งโปรแกรม เอส โฟร์ Legend นะ กดต่อไปนะฮะ กดตกลงและยอมรับนะฮะ แล้วก็กดต่อไปเลยนะ แล้วก็ เลือกที่ที่จะติดตั้งนะฮะ ผมติดตั้งเสร็จแล้วก็กดติดตั้งไปเลยครับ ติดตั้งเสร็จแล้วแล้วคุณก็เข้าเว็บไปเลยนะ ส่วนวิธีสมัคร เดี๋ยววิธีสมัครหรือ อันนั้นเราจะมาสอนวิธีสมัครด้วยเลย เอออาจจะแหลกๆหน่อยนะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะ กดสมัครเกมครับ ขอโทษนะกินน้ำขังอยู่อะ เอาอะไรไปก็ CashGameMing เสียเสียนะครับ ใส่รหัสไปเลยครับผมจะใส่ ซับเซลเจ็ดแปดเก้าครับ ใส่ไปมั่วๆนะฮะโอเคนะฮะ ผมใส่ไปมั่วๆครับรหัสนี้ผมไม่ใช้แล้วครับผมใช้รหัส อีกรหัสหนึ่งแล้ว แล้วคุณอย่าวางนะฮะว่า ไอตัว อื่นนะผมจะ ใช้รหัสเดียวกันนะผมใช้ อะไรเนี่ยแล้วถ้ามันขึ้นหน้าแบบนี้คุณก็ เข้าเข้าเล่นเกมอะไรได้นะฮะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย นะฮะ นะนะ บ๊ายบายบ๊ายบายเอา